สวัสดีครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel นะครับกับมีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้แน่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆมาฝากทุกท่านนะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel กับบสนับสนุนการเล่นการพนันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็เป็นแค่ช่องที่หาแนวทางมาฝากทุกท่านนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้ามาเบิ่งอาจารย์แรกกันเลยครับ เลขอาจารย์ขาดปัดนะครับ เลขอาจารย์ขาดปัดบนให้108 071 783 ล่างให้ 4558 เน้นบนนะครับ108 กับ 783 ล่างเน้นไปที่ 58 งวดที่แล้วเพิ่นเข่าข้างล่างนะครับ 46 64 นะครับงวดนี้ลองเบิ่งกันแคปหน้าจอเลยครับ โอเค ต่อไปเลขอาจารย์ปริศนา งวดที่แล้วเข้า 46 นะครับ พระอาจารย์ปริศนานะครับ พระอาจารย์ปริศนางวดนี้ให้ล่าง 67 กับ 47 นะครับ เน้นไปที่ 67 นะครับ แคปหน้าจอครับ ด่วนๆเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสิหาซื้อลอตเตอรี่บ่ทันเด้อครับ ต่อไปเลขอาจารย์ไลนะครับ บนล่าง 95 05 65 50 นะครับ แคปหน้าจอครับ ต่อไป เลขอาจารย์ปู่5นะครับ เลขอาจารย์ปู่5ให้3ตัวบน 265 591 827 2ตัวบนล่างนะครับให้ 50 58 59 96 งวดที่แล้วเข้า 401 นะครับ งวดนี้ลองดูว่าเข้าไหมแคปหน้าจอเลยครับ ต่อไปนะครับ เลขพระอาจารย์รับนะครับ เลขอาจารย์รับ เลขพระเพิ่นให้มานะครับเพิ่นบอกลับๆมานะครับเพิ่นให้935 ข้างล่าง 07เพิ่นเน้นไปที่ 07 นะครับกับ 87 เน้น 07 นะครับ แคปหน้าจอครับ อันนี้เพิ่นก็เข้าทุกงวด งวดนี้เพิ่นให้ 07 นะครับ โอเค ต่อไปเลขปู่สายใต้ ให้มาแล้ว9งวด ถูกเป็น2ล้าน3ล้านเลยนะครับ เลขปู่สายใต้งวดนี้ให้986กับ863นะครับ แคปหน้าจอครับ ผู้ใดมักอาจารย์ใดกันล่องเบิ้งนะครับ ล่องเอาไป ซื้อเบิ้งครับ เพื่อสิถือ ต่อไปเลขอาจารย์ลับแลนะครับ เลขอาจารย์ลับแล บนวิ่ง7กับ8 3ตัวบนให้817 871 718นี่ครับ กลับไปกลับมา2ตัวบน17 71 18นะครับ ล่างวิ่ง5 2ตัวล่างให้50 57 58งวดที่แล้วเพิ่งเข้า401นะครับ งวดที่แล้วเพิ่งเข้า งวดนี้เพิ่นมั่นใจ แคปหน้าจอเลยครับ ต่อไปเลขอาจารย์แมว เลขอาจารย์แมวนะครับ เลขอาจารย์แมว413 2ตัวก็31 13 35เน้นไปที่ล่างนะครับ35บน413ล่าง35นะครับ เลขอาจารย์แมว เข้าเกือบทุกงวดเพิ่นสิให้19งวดนะครับ แคปหน้าจอเลยครับ ต่อไปเลขอันนี้อันเก่านะครับ เป็นเลขซอง50,000นะครับ เลขซอง50,000ให้6ตัว471 263บนให้263ล่าง67 62 67มีนะครับ3ตัวท้ายมี472 737 3ตัวหน้า431 739นะครับ แคปหน้าจอนะครับ เลขอาจารย์อุดรนะครับ เลขอาจารย์อุดร3ตัวให้650 950 906 901 2ตัวบนล่างให้6090นะครับ อันนี้หมาเพิ่นจับไห้นะครับหมาเพิ่นจับไห้ จับลอตเตอรี่ให้นะครับ <coughs> ต่อไปเลขอาจารย์เต้ย6คู่ เคยเข้ามา เข้าบ่อยมากนะครับ เลขอาจารย์เต้ยบนล่างให้58 59 54 89 84 94นะครับ เลขอาจารย์เต้ย เน้น4คู่ก็มี59 54 89 84แคปหน้าจอเลยครับ ผู้ใดฝันดีฝันแม่นนะครับ เลขเด่นบนล่าง 6 คู่เหมือนกัน 34 30 31 40 41 01 นะครับ แคปหน้าจอครับผู้ใดมักอันใดก็เอาเลยครับ อันนี้เข้าทุกงวดเพิ่นว่า เข้าทุกงวดเลขเข้าทุกงวดนะครับมี 61 63 65 69 ลูกกลมๆนะครับ ต่อไปเลขล็อกตารางนะครับเลขล็อกตารางงวดที่แล้วเข้า64งวดนี้19642แคปหน้าจอนะครับเลขล็อกตาราง เข้าเกือบทุกงวดเหมือนกันนะครับ นี่มาดูเลขอาจารย์นี่เข้าทุกงวดบบนกันล่างนะครับให้1 2 4 5 8 9นะครับ1 2 4 5 8 9แต่เมื่อคืนนะผมฝันได้ บอกว่าได้นะครับ3เหตุการณ์เหมือนกันนะครับ เลขอาจารย์สาวใหญ่ เลขอาจารย์สาวใหญ่งวดที่แล้วเข้า64นะครับงวดนี้มา วิ่งบนล่าง9นะครับ2ชั่ว2ตัวนะครับให้94 93 95 96 97แคปหน้าจอเลยนะครับ ต่อไปเลขอาจารย์ปริศนาให้แล้วนะครับ6747นะครับ เลขอาจารย์พนมไพรวิ่งบนวิ่ง7นะครับ3ตัวบนให้079 579ล่างวิ่ง9 2ตัวล่างให้97เลข FC นะครับบนล่างให้50กับ51ทันไหมครับผมไปเร็วไหม ว่าท่านยังไงก็ไปย้อนเบิ่งนะครับเลขลับนะครับ3ตัวบนให้217 215 2ตัวบนล่างให้15 16 13 19นะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุน อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจหาแนวทางดีๆมาฝากทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้มื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะครับ ได้จับเงินแสนเงินล้านกันเด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ